แดดมัน แผดอะแผด ขาคือกรีดร้องแน่ๆ มันเป็น feel good อยากกินอะอากาศมันร้อนมันต้องกินนะ สวัสดีครับทุกคน CHiiBii เองนะครับ วันนี้ก็สู่วันที่ สี่ ของการเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะครับเดี๋ยวก่อนขอจับกล้องให้ตรงๆนิดนึงอ่ะ วันนี้นะครับเป็นวันที่เราจะเปลี่ยนโรงแรมกันเนาะจากซูริกไปเป็นที่เบิร์นนะครับไปเมืองหลวงของประเทศตรงใจกลางเมือง ตรงใจกลางประเทศเลย ถามว่าทำไมถึงต้องไปพักที่เบิร์น เพราะว่า สาเหตุหลักของเราก็คือ เราต้องการที่จะมีเมือง base เอาไว้สำหรับวิ่งทั่วนะครับ เพื่อที่จะได้เลือกได้ว่าเออวันนี้ เราจะไปที่เซอร์แมทวันนี้เราจะไปที่ยุงฟาวอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องการ เมือง base เนาะเพื่อเราจะได้จัดเวลาไปตามสภาพอากาศของแต่ละเมืองนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเบิร์นวันนี้ เราจะไปเมืองทางใต้ของสวิตเซอร์แลนด์ที่ติดกับอิตาลีนะครับ นั่นก็คือลูกาโนนั่นเอง ซึ่งใครที่รู้แผนที่ของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหรือว่ามีแผนที่อยู่ในมือเนี่ยเราจะรู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยซูริกอยู่ทางเหนือ ของของทางฝั่งขวาเนาะทางตะวันออกทิศตะวันออกทางเหนือ แต่ว่าลูกาโนอยู่ทางทิศตะวันออกทางใต้ที่ติดกับอิตาลีเบิร์นจะอยู่ทางข้างๆไปทางประเทศเยื้องๆไปทางตะวันตกนิดนึงก็คือเราอะตั้งใจที่จะไปเที่ยวให้ครบทุกๆภาคคือทุกๆเมืองที่มีอยู่ใน guidebook นะครับ เราเลยเลือกลูกาโนมานะครับ จริงๆอะแถวๆนั้นอะมันจะมีเวิ้งของลูกาโนแล้วก็ไซมอริตซ์อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มี เมือง หลายๆเมืองที่อยู่แถวๆนั้นอีกอะไรเงี้ย แต่ว่าเราเลือกลูกาโนมาเพราะว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้าง ใกล้อิตาลีที่สุดแล้วเราคิดว่าน่าจะได้กลิ่นอายของอิตาลีมากนะครับ ตอนแรกอะเราจะลงไปมิลานด้วย แต่ว่า เนื่องด้วยเวลามันไม่พอแล้วถ้าเราลงไปมิลานเนี่ยเราจะทำมันจะทำให้เราเนี่ย พลาดเทศกาลวันชาติของสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ เราก็เลยตัดสินใจที่จะตัดมิลานออกไปเพื่อซึมซับเทศกาลวันชาติของสวิตเซอร์แลนด์แทนนะครับผม โอเค ตอนนี้เรานั่งรถแล้วครับ รถไฟออกแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ลูกาโน่ครับ ทุกคนตอนนี้มาถึงลูกาโน่แล้วนะครับ อุณหภูมิเนี่ยจะร้อนกว่าซูริกนิดนึงประมาณองศาสององศา ก็คือยังมีอากาศเย็นอยู่ สำหรับคนไทยนะ ยังเย็นอยู่ แต่ว่าแดดจัดกว่าเยอะเลย แดดแบบแผดอะ แผดมากอะตอนเนี้ย คือถ้าถ่ายรูปก็คือสวยอะ แดดแผดมาก น่าขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปฝากกระเป๋าก่อนแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลงไปเที่ยวกันละ ไป อ่าทุกคนฝากกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อเลยเนาะ จริงๆลูกาโน่เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ห่างจากอิตาลีไม่ไม่ห่างมากนักนะ ห่างกันแค่ สามสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นอากาศจะมีความคล้ายๆกับอิตาลีอยู่ประมาณนึงเนาะ แล้วก็ แล้วก็อะไรอะ <laughs> แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวเมืองเนี่ยจะอยู่ติดกับทะเลสาบลูกาโน่นะครับ แล้วก็มีความสวยงามมาก จนได้รับการขนานนามว่าเป็นไข่มุกแห่งทะเลสาบลูกาโน่เลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราจะลงไปตามทางแล้วกันเนาะ จริงๆมันมีรถรางลงอะ แต่ว่าเดี๋ยวลงไปตามทางดีกว่า จริงแล้วสำหรับเราเนี่ยลูกาโน่น่าจะเป็นเมืองที่คนไทยอะไม่ได้ underestimate นะ แต่ว่าเป็นเมืองที่นั่งรถมาใช้เวลานาน แล้วก็ถ้าเกิดจะเที่ยวในสวิตอีกอะก็จะนั่งรถกลับขึ้นไปนานมากอะครับ อย่างอันเนี้ยนั่งรถมาจากซูริกสองชั่วโมง แล้วก็ถ้าเกิดจะขึ้นจากลูกาโน่อะขึ้นไปที่ซูริกอีกก็สองชั่วโมง ไปเบิร์นสาม ไปลูเซิร์นสองอะไรเงี้ย คือมันจะค่อนข้างใช้เวลานานในการข้ามข้ามจากภูมิภาคนึงไปอีกภูมิภาคนึงเพราะว่าติดเขาเนอะแล้วเขาไม่ได้ทำทางทะลุเขาขนาดนั้นนะครับ เมืองนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างคนไทยก็จะน้อยเนาะเนี่ยยังไม่เห็นเลย แต่ว่าเมืองนี้เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือสามารถออกอิตาลีได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดนั่งรถไฟจากจากสถานีลูกาโน่เนี่ยจะไปที่มิลานได้ในเวลาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะชิลๆสบายๆ ถ้าเกิดจะแบบจะออกไปที่อิตาลีหรือว่าไปออกไปที่มิลานนะครับ แต่ถ้าเกิดมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่จะออกไปมิลานอยู่แล้วอ่ะแนะนำให้มาเที่ยวลูกาโน่เราไปพักที่มิลานเลยก็คือออกไปพักที่อิตาลีเลย เพราะว่าค่าโรงแรมที่ลูกาโน่แพงกว่าอิตาลีประมาณเท่าครึ่ง ก็คือเราเคยหาที่พักของมิลานมาแล้วนะครับ ค่าพักที่มิลานอ่ะ อ่า สี่พัน ค่าพักที่ลูกาโนจะประมาณ หกพัน ก็คือจะแพงขึ้นมาเท่าครึ่งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มาเที่ยวที่นี่แล้วก็ลงไปพักที่มิลานถ้าเป็นไปได้นะ หรือใครอยากจะพักอยู่กับอ่าบรรยากาศแบบนี้ ก็ ก็ได้แล้วแต่ถ้าใครอยาก save ตังค์ก็คือให้ข้ามไปพักฝั่ง อิตาลีไปเลยฮะมันจะง่ายกว่า โอเค เดี๋ยวเราลงไปกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลง บันไดนะครับ จริงๆมีรถรางลงเขานะ แต่ว่าจะไม่ได้ว่าสวิสพาใช้ได้หรือเปล่า ก็เลย ลงบันไดแทน แต่เดี๋ยวขากลับอาจจะพิจารณาดูอีกที ขึ้นบันไดหลายขั้นมาก เอ้ย อึดอึดอึด อึดอึด จ้าอึดจ้าโอ้ เดี๋ยวหันให้ดูนะ คือวิวสวยนะ แต่ขั้นบันไดแบบเยอะเยอะ ตะกี้เราเดินลงมาจากตรงนั้นนะครับ เราก็เดินต๊อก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 มาเรื่อยๆ มาจนถึง ตรงนี้ ว้าว คือตอนลงอ่ะ ไม่น่าจะเหนื่อย แต่ว่าตอนขึ้นอ่ะ น่าจะเหนื่อย <laughs> เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ คือจากทางเดินตะกี้เนี่ย ถ้าลงตึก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 มาเรื่อยๆเนี่ย จะเจอโบสถ์หลังนึง ก็คือโบสถ์ที่ เวลาออกจากสถานีจะเห็นหอคอยสูงๆนั่นนะครับ ชื่อว่าโบสถ์เซนต์ลอเรนซ์นะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โบสถ์เซนต์ลอเรนซ์กันเลยนะ โบสถ์เซนต์ลอเรนซ์เป็นวิหารที่สร้างในสมัยศตวรรษที่ สิบสี่ ตามสถาปัตยกรรมแบบโรมาเนสก์ ด้านหน้าวิหารงดงามด้วยสถาปัตยกรรมแบบลอมบาร์ดีเรเนซองส์ ด้านในมีภาพเขียนฝาผนังเฟรสโกที่ยังรักษาสีสันสดใส รวมทั้งรูปสลักและภาพเขียนกระจกสีที่ประดับอยู่ทั่ววิหารอย่างงดงาม ทุกคน แดดลูกาโน ร้อนกว่าซูริกประมาณ สิบเท่า แดดมัน แผดอะแผด แผดเผาประมาณนั้นอะ หลบแดดกัน แดดแรงขนาดไหนให้ทุกคนนึกถึงตอนขึ้นเขาแถวๆกาญจนบุรีประมาณนั้นอะตามหน้าร้อนอะแดดแผดแบบนั้นอะ คืออุณหภูมิอะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบอะใช่ แต่แดดขนาดนั้นอุณหภูมิลมเย็นแค่ไหนก็เอาไม่อยู่เปล่า <chuckles> เดี๋ยวเราจะลงกันไปที่อ่า Piazza Riforma พยายามออกเสียงอิตาลีเนาะทำไม่ได้ นี่เป็นจัตุรัสที่อยู่กลางเมือง เดี๋ยวเราลงไปกันนะครับ ใช้ Google ลงไปก่อน ดูซิว่ารอบนี้ Google จะแกงไหม ทุกคนคือไม่อยากนึกถึงตอนขากลับขึ้นมาเลยอะ มันมันจะต้องแบบ ขาคือกรีดร้องแน่ๆ <chuckles> คือเหมือนเดินลงเขา แต่ว่าเป็นเป็นเขาที่มีการทำทางเดินไว้เรียบร้อยแล้วอะนะ ทุกคนเราจะบอกว่า วันเนี้ยเป็นวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นน่ะ หลายๆร้านน่ะจะปิด คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาจะ หยุด พวกร้านค้าอะไรเงี้ยเขาจะหยุดวันอาทิตย์นะครับ อย่างเช่นร้าน Coop ซูเปอร์มาร์เก็ตอันใหญ่ๆเลยอะที่อยู่ตรงข้ามโรงแรมที่ซูริกที่เราพักอะ วันนี้ก็ปิดนะ ปิดแบบ ปิดไฟแบบไม่เปิดเลยอะวันอาทิตย์อะ เขาจึงบอกว่า อ่าถ้าอยากจะกินอะไรในวันอาทิตย์อะอาจจะต้องซื้อตุนจากวันเสาร์หรือไม่งั้นก็ อ่าไปตามสถานีรถไฟนั้นจะเปิดนะครับ จัตุรัสรีฟอร์มา Piazza della Riforma เป็นจัตุรัสใหญ่กลางเมือง ด้านหน้าจะเป็นที่ตั้งศาลาว่าการเมือง หลังศาลาว่าการเมืองจะเป็นท่าเรือลูกาโนเซ็นทรัล รอบจัตุรัสกลางเมืองจะเป็นย่านช้อปปิ้ง ควรจะบอกว่าตอนแรกเนี่ย เราตอนที่หาข้อมูลมานะ เราตั้งใจที่จะมากินแถวๆเนี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะก็ตัดสินใจที่จะไม่กินเพราะว่า เหม็นบุหรี่ เหม็นบุหรี่มาก จะหาเจลาโต้นั่งกินซะหน่อยนะครับ ทุกคน ตอนนี้มีความรู้สึกเหมือนเที่ยว ชายทะเลอะ เหมือนเที่ยวแบบชะอำหัวหินพัทยา แต่เป็นแดดของกาญจนบุรีอะไรอย่างเงี้ย คือแดดแรงมาก แต่ว่ามีความเหมือนกับ เมืองชายหาดเรื่อยๆเอื่อยๆอย่างเงี้ย เฮ้ยมัน มันเป็น feel good อันนี้เขาน่าจะเตรียมจัดงานนี่เปล่า เห็นทุกคนเห็นเป็นลาน ลานแบบนี้เปล่า เป็นเลน ๆ ๆ อย่างเงี้ย เขาน่าจะเตรียมจัดงานแข่งจักรยานเปล่า ให้เราเห็นป้ายว่าเป็น ASEAN Lugano Summer Ride สองพันยี่สิบสอง มันเป็นของ อ่า Swiss Bank ASEAN รวมกับ Città di Lugano ก็คือของจังหวัดลูกาโนนะครับ น่าจะใช่นะ เพราะเราอ่านป้าย ทุกคน ร้อนมาก ดีนะเนี่ยที่มีทางเดินที่มีต้นไม้อยู่ริมทะเลสาบนะครับ แดดร้อนมาก ร้อน ร้อนจัดเลย แล้วก็คือ ฝรั่งทุกคนก็คือสู้แดดมาก แต่คนไทยก็คือ ร้อน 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 ร้อนไม่ไหวแล้ว ร้อน ร้อน ขอร่มเงาให้ฉันเถอะ ร้อน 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 คนเราได้เจลาโต้มาแล้ว เป็นเจลาโต้ของซุ้มที่อยู่ข้างๆ ลูกาโนเลคนะครับ ราคาอาจจะ up มากกว่าร้านที่ไม่ได้อยู่ติดทะเลสาบนะ แต่ก็อยากกินนะ อากาศมันร้อนมันต้องกินนะ <laughs> เดี๋ยวขอตัวกิน อ้าละลาย เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะ คนตอนนี้กินเจลาโต้เสร็จแล้ว เจลาโต้ที่นี่ จริงๆเราก็ไม่ควรละลายเร็วหรอก แต่ว่าแดดแรงมาก ก็คือถืออยู่ประมาณสิบวิก็คือละลายรดมือแล้วนะ แดดแรงขนาดนั้นล่ะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะเดินกันไปที่โบสถ์ Santa Maria degli Angeli นะครับ โบสถ์นี้เนี่ยจริงๆแล้วว่าคือเขาจะมีภาพที่เขียนเลียนแบบ The Last Supper ด้วยที่อยู่ที่มิลานนะนะ ด้วยความที่เราไม่ได้ไปมิลานเดี๋ยวเราจะไปดูภาพเขียนเลียนแบบก็แล้วกันนะ ทุกคนเมื่อเดินจากตรงโน้นมาเรื่อยๆนะครับเลาะตามทางมาตรงนี้เรื่อยๆนะครับ เหมือนจะนิดนึงนะ เดินตามทางมาตรงนี้เราจะเจอร้านหลุยส์วิตตง ร้านหลุยส์วิตตงนะครับ ซึ่งเราไม่เข้าร้านหลุยส์วิตตงเนาะ เราจะมาตรงนี้โบสถ์เขาจะอยู่ข้างๆหลุยส์วิตตงนะครับนี่ละโบสถ์โบสถ์เก่าๆหินๆอันนี้เนี่ยแหละครับ ชื่อว่าโบสถ์ซานตามาเรียเดลยีแองกิโอลีนะครับ นี่โบสถ์นี้นั่นเอง ทุกคนก่อนที่จะไปถึงโบสถ์อะเรามีคำถาม คือรูปปั้นของตึกแกรนด์พาเลสมันก็สวยดีนะ แต่อันนี้คือเป็นมุกหรือเปล่าอ่ะ ปิดจักแร้อะ ใครรู้บอกที โบสถ์ซานตามาเรียเดลจีอังจิโอลีเป็นโบสถ์ที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ภายในมีภาพพระเยซูตรึงไม้กางเขน The Passion and Crucifixion ผลงานของเบอร์นาร์โด ลินี จิตรกรชาวอิตาลี และภาพพระกยาหารมื้อสุดท้าย หรือ The Last Supper ที่วาดเลียนแบบภาพต้นฉบับของลีโอนาร์โด ดาวินชี คุณครับตอนนี้ออกจากโบสถ์แล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวที่จะออกจากเมืองลูกาโนแล้วนะครับ เพื่อเตรียมตัวที่จะไปเมืองเบิร์น นี่ใส่หมวกก่อน เดี๋ยวจะไปเมืองเบิร์นนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่คืนนี้เราจะไปพักกันนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า จากเนี้ยไปเมืองเบิร์นใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถที่จะขึ้นรถไฟได้เร็วขนาดไหนนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยอ่ารถไฟที่เราเล็งเอาไว้อะคือจะออกตอนบ่ายสองนะครับ ซึ่งตอนนี้มีเวลาอยู่ ห้าสิบ นาทีด้วยกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ถนน Via Nassa นะครับ ถนนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นถนนสายช้อปปิ้งนะครับ มีร้านค้าแฟชั่นมากมายเลย แล้วก็มีร้านขายเพชรพลอยอัญมณี ร้านนาฬิกาสุดหรูภัตตาคารชั้นเลิศอีกด้วย แต่ว่าเนื่องด้วยวันนี้แน่นอนว่าเป็นวันอาทิตย์นะครับ ร้านรวงก็เลยปิดซะเยอะนะ อืม คนก็จะไปออกันตรงริมทะเลสาบซะมากกว่านะครับวันนี้เวเนซ่าค่อนข้างจะเงียบเหงานะ ตอนนี้คือเราไม่มั่นใจว่าสถานีรถรางที่ขึ้นไปที่สถานีลูกาโน่ใช่สวิสทาวเวอร์พลาซ่าหรือเปล่านะ อันนี้ไม่มั่นใจจริงๆ เพราะว่าไม่ได้หาข้อมูลมานะครับ ลืมไปแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปเสี่ยงดวงกันเอาล่ะทุกคน เราตัดสินใจว่าจะเดินขึ้นไปนะครับ <sighs> ขอถอนหายใจก่อน <sighs> และนี่ก็จะเป็นทางเดินที่เราจะต้องเดินขึ้นไปนะครับ โอ้ นี่คือทางเดินที่เราต้องเดินขึ้นไปนะ ทุกคน ตะกี้ถึงเจอสถานี รถแล้วก็ตามนะครับ แต่เรารู้สึกว่าการที่เราสอยเลนไปแล้ว หลายร้อยฟรัง เราจะเดินขึ้นละกันนะ ก่อนมาสวิตแนะนำให้ทุกคนออกกำลังขามาให้ดีๆนะครับ cardio ได้เยอะๆ จะได้อึดกว่านี้
A few moments later.
หมดสภาพเลย ยังไม่จบนะ คือกำลังจะบอกว่า นี่คือผลของเธอที่ไม่ยอม นั่งรถรางงั้นเหรอ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟแล้วนะครับกำลังจะออกจากเมืองลูกาโนไปที่เบิร์นนะครับผมซึ่งจริงๆเราต้องใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะขอ ตัด part ของส่วนเมืองลูกาโนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม โดยรวมแล้วสรุปแล้วเนี่ยเมืองลูกาโนเป็นเมืองที่ ร้อน <laughs> แล้วก็ จริงๆแล้วถ้าทุกคนสามารถที่จะ ขึ้น รถรางขึ้นเขาลงเขาก็ขึ้นเถอะ <laughs> นะ เออขึ้นเถอะ ถ้าไม่ขึ้นก็ฝึก cardio มาให้ดีๆ ให้ตัวเองร่างกายเนี่ยมีความอึดมากๆนะครับ โอเค ถ้างั้นเนี่ยก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อติดตามดูคลิปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันที่เบิร์นจ้า คือตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองแบ็คพิงค์นะครับ เพราะว่า now burn baby burn บูจานา
เมืองแบล็คพิงค์อ่ะ